สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random ให้เล่าเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในคลิปนี้จะเป็นพลังงานของใครกันนะคะ ถ้าเป็นพลังงานของคุณก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random พลังงานการอ่านไพ่อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง บางคนตรงมาก บางคนตรงน้อย บางคนก็ตรงทั้งหมดเลยก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็พลังงานการอ่านไพ่อาจจะมีสลับสับฝั่งกันได้ด้วยระหว่างตัวตนของคุณและก็เขานะคะ บุญภาอยากจะให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไป ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปเอาทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือกดปุ่มคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะในคลิปนี้จะเป็นพลังงานของใคร จะเป็นพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณคิดถึงเขาอยู่ไหมนะคะแปดถ้วย โห พลังงานแปดถ้วยขึ้นมาใบแรกนะคะ พลังงานนี้คุณกับเขาอาจจะเดิน move on ออกจากกันไปแล้วนะ บางคนอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เดิน move on ออกจากเขามา หรือเป็นเขาก็ได้ที่ move on ออกจากคุณไปนะคะ ไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะโอ้สิบดาบ บางคนคุณเจอสาหัสสากรรจ์นะ คนคนนี้เขาทำร้ายหัวใจคุณ ทำร้ายจิตใจคุณ แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบก็ว่าได้นะคะสี่ถ้วย บางคนความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณกับเขาอาจจะมีช้อยเข้ามานะคะ เพราะว่ามีสี่ถ้วยอยู่ มีคนเข้าหาเขา หรือเขาก็ได้ที่ไปดึงคนอื่นเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ จึงทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมีปัญหาประเด็นกัน บางคนคนของคุณคนนี้เขาเป็นคนที่เจ้าชู้นะ คือเขามีเสน่ห์นะคะ ความมีเสน่ห์ของเขาไปดึงดูดคนเข้าหาเขานะคะ สี่ไม้เท้าบางคนคุณกับเขาเคยอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วแต่งงานกันแล้ว แต่ตอนนี้อาจจะต้องมีการเลิกราหย่าร้างกัน จบกันไปพังกันไปนะคะ เพราะว่าสิบดาบนี่อยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะเพื่อนๆนี่อยู่ด้วยกันแล้วทะเลาะกันตลอดสิบดาบนี่นะ ทะเลาะกันตลอดมีแต่ความทุกข์ นะคะ ต้องแยกจากห่างไกลกันไปต้องไปอยู่คนละที่ละทางนะคะ หรือบางคนก็ยังไม่ได้แต่งงานกัน ยังไม่ได้อยู่กันเป็นครอบครัว คุณกับเขาอาจจะ เป็นแฟนกันนะคะ และก็พูดคุยกันถึงเรื่องการแต่งงานการสร้างอนาคตไปด้วยกัน พูดคุยกันไว้ก็ได้นะคะว่า ในอนาคตเราจะแต่งงานอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอย่างมีความสุขอย่างมีความมั่นคงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหากเหเปลี่ยนไป นะคะ จึงทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ หนึ่งดาบ บางคน คนรักของคุณคนนี้เขาไม่เคยให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนก็ตาม เขาไม่เคยให้ความยุติธรรมกับคุณเลย ไม่มีความชัดเจนให้กับคุณ บางคนก็เป็นความรักครึ่งๆกลางๆ ความรักที่ แบบไปๆมาๆหายๆนะคะ แต่คนคนนี้พลังงานของเขาคือเขาอยากจะกลับมาง้อคุณนะคะเพื่อนๆ ดูสิถ้วยสำรับนี่เห็นไหมเขาถือถ้วยแล้วก็ยื่นให้กับคุณ ตัวเลือกทางเลือกของเขาเห็นไหมอยู่ข้างล่างนะคะ เขายื่นถ้วย มาขอโอกาสคุณนะคะ เขาอยากจะกลับเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำร้ายหัวใจคุณ เขาจะกลับมาแก้ไข แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้นนะคะ เขาจะกลับเข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณ กลับเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณ ให้เกียรติให้ค่าคุณทั้งต่อหน้าและก็ลับหลังจะไม่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณอีกต่อไป นะคะ สิบไม้เท้า คือเขายังไม่ยอมปล่อยคุณนะคะเพื่อนๆ ดูตามหน้าไพ่แล้วนะ เขายังอุ้มยังหอบคุณไว้อยู่ นะคะ เหมือนพลังงานของเขามีความร้อน ร้อนอกร้อนใจร้อนอยู่ในทรวงของเขา เหมือน เขาทุกข์หนักนะตอนนี้นะ ดูเขาหอบไปเท้าแล้วก็ดูร่างกายของเขา นะคะ ทุกข์หนัก ทุกข์แบบ มันอยู่ในอกในใจของเขา ทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของคุณที่เขาทำร้ายหัวใจคุณที่คุณกับเขาต้องจบกันไป อยากจะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณ The Hangman โหสิบดาบแล้วก็ The Hangman ตรงกันนะคะ ภายในหัวอกหัวใจของเขานะ เขาอยากจะบอกอยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณว่าเขาอะ อยากจะกลับมาหยุดอยู่ที่คุณนะคะ เพราะว่าพลังงานของเขาในตอนนี้คือเขาทุกข์นะ ในวันที่ไม่มีคุณอะบอกได้เลยว่าเขาทุกข์นะคะ โอ้หกถ้วย ดูหกถ้วยสำรับนี้สวยมากๆเลยนะคะ คุณกับเขานะ ในอนาคตคนคนนี้เขาจะกลับมาง้อคุณอย่างแน่นอนนะคะ ว่าว่าหกถ้วยขึ้นมาแล้วนะคะ ดูเป็ดสองตัวนี้เป็นสีขาว พลังงานของคุณกับเขาในอนาคตถ้าคุณกับเขาได้กลับมา ในชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่ง พลังงานของคุณกับเขาจะเป็นพลังงานของเป็ดสีขาว พลังงานของความบริสุทธิ์ใจ พลังงานที่คุณกับเขาพร้อมที่จะมาอยู่เคียงข้างกัน และก็พร้อมที่จะมอบพลังงานของความรักที่ มีความบริสุทธิ์ใจให้แก่กันและกัน ความรักที่มีแต่พลังงานบวกจะไม่ทำร้ายหัวใจคุณอีกต่อไป เขาจะมาอยู่เคียงข้างคุณ จะมารักคุณ จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปนะคะ โอ้ในอนาคตคนคนนี้เขาจะกลับมาในชีวิตของคุณ จะกลับมาสร้างครอบครัวอยู่กับคุณ มาลงหลักปักฐานอยู่กับคุณ ยังมีความสุขยังมีความมั่นคง นะคะ สี่ดาบ ความนิ่งของเขาในตอนนี้เขาทุกข์เขาทรมานหัวใจของเขานะคะ สี่ดาบสำรับนี้ไม่เหมือนสำรับอื่นนะ ดูเขาถือดาบเล่มนี้ไว้แล้วก็สามดาบปักตรงตัวของเขานะคะ ตอนนี้ความนิ่งของเขาในวันที่ไม่มีคุณ ตอนนี้เวลานี้เลยนะคะ เขาเจ็บปวดหัวใจของเขา เขาทุกข์ ทั้งๆที่ในตอนนี้คือถ้าเขาจะไปจากคุณเขาก็ไปได้นะคะ แต่เขาไม่ไป เขายังหยุดอยู่ที่คุณ ภายในใจของเขายังมีคุณอยู่ เข้าไปไหนจากคุณไม่ได้นะคะ โอ้จะไปไหนใหญ่ล่ะคะเนี่ย ไปไหนไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณกับเขาเป็นคนรักคนสุดท้ายของกันและกัน The Hierophant ขึ้นมาไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะ คุณกับเขาอ่ะตัดกันไม่ได้นะ เพราะว่าคุณกับเขาเป็นคนรักคนสุดท้ายของกันและกัน ดังนั้นคุณกับเขาอ่ะจึงเจอบททดสอบอย่างหนัก นะคะ ตอนนี้ที่คุณกับเขาต้องแยกจากห่างไกลกันไปก่อนนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งบททดสอบให้คุณกับเขาได้เรียนรู้ ประสบการณ์ในเรื่องของความรัก นะคะ เมื่อวันใดวันหนึ่งที่คุณกับเขาอ่ะมีพลังงานของจิตใจที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง และเป็นคนที่เติบโตตื่นรู้ เมื่อถึงวันนั้นเวลาที่ใช่เวลาที่เหมาะสม เวลาที่คู่ควร เวลาที่คุณกับเขาพร้อมที่จะให้ความรักที่รักเดียวใจเดียวให้แก่กันและกัน พร้อมที่จะมาอยู่เคียงข้างกันและกัน จนถึงแก่ถึงเฒ่าได้นั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะดึงดูดให้คุณกับเขา ได้มาพบมาเจอกันและได้มารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหกถ้วยเห็นไหม ได้กลับมาในชีวิตของกันและกันและมาอยู่เคียงข้างกันจะเป็นคนรักคนสุดท้ายของกันและกันนะคะถ้าในการกลับมาในครั้งนี้พลังงานของคุณกับเขาจะเป็นพลังงานสีขาวพลังงานของความบริสุทธิ์ใจแก่กันและกันแล้ว ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะจะมีแต่ความสงบจิตสงบใจมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคุณกับเขาจะอยู่เคียงข้างกันจะพากันเจริญรุ่งเรืองมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นอะไรก็ตามอุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตามที่จะเข้ามายุ่งมาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ ไม่สามารถผ่านมาได้นะคะเพราะว่าคุณกับเขาอะ เข้มแข็งและแข็งแกร่งเติบโตตื่นรู้เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะ มอบแต่พลังงานความรักที่ดีๆความรักที่บริสุทธิ์ใจแก่กันและกันทั้งต่อหน้าและก็ลับหลัง นะคะ ตอนนี้พลังงานของคนคนนี้เขากำลังเรียนรู้ประสบการณ์การใช้ชีวิตของเขาในวันที่ไม่มีคุณดูเขาเปิดตำราเห็นไหมเปิดตำราแล้วเขาก็คิดคิดย้อนทุกสิ่งทุกอย่างอดีตที่ผ่านมาที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณ นะคะเขารู้เขามองเห็นหมดแล้วว่าที่ผ่านมาเขาทำตัวไม่ดีทำตัวไม่น่ารักกับคุณ เกเรกับคุณหัวดื้อหัวรั้นกับคุณเขารู้หมดแล้วตอนนี้นะ พลังงานของเขาเริ่มเปลี่ยนแปลง เริ่มเป็นสีขาวนะคะ ในอนาคตเนี่ยคนคนนี้ก็จะกลับมาในชีวิตของคุณด้วยพลังงานของการเติบโตตื่นรู้นะคะตอนนี้พลังงานของเขาเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ในอนาคตถ้าคนคนนี้เขากลับมาในชีวิตของคุณในครั้งนี้นะคะ เขาจะมารักคุณมาหึงมาหวงมาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดี นะคะเขาจะเข้ามามีแต่เรื่องสบายใจให้กับคุณนะคะ คุณกับเขาเป็นคนรัก คนสุดท้ายของกันและกันที่เคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมานะคะเขาจะเข้ามารักคุณรักคุณแบบ ล้นอกล้นใจของเขาที่เขาไม่เคยรักคุณแบบนี้มาก่อนนะคุณจะรู้สึกแบบนี้เลย ถ้าที่ผ่านมาคนคนนี้เขาเป็นคนที่ ปากหนัก หรือ ไม่เคยบอกรักคุณเลยนะคะแต่ถ้าเขากลับมาในชีวิตของคุณ มาขอโอกาสคุณในครั้งนี้เขาจะมาบอกรักกับคุณเขาจะไม่เก็บไม่กักความรู้สึกของเขาอีกต่อไป เขาจะมาชัดเจนกับคุณและจะมาบอกรักกับคุณว่าตอนนี้เขารักคุณมากนะคะคุณคือความรักที่ สวยงามเหลือค่าของเขาที่สุดนี่เขารักคุณนะคะ Temperance เห็นไหมพลังงานของเขาจะเปลี่ยนไปนะในอนาคตเปลี่ยนแน่นอนคนคนนี้นะ เพราะว่าเขาไปเจอประสบการณ์การใช้ชีวิต เขาเห็นมาหมดแล้วนะคะและเขาก็มองว่า ไม่มีใครดีเท่าคุณเลยคุณคือผู้หญิงและผู้ชายที่ดีที่สุดเนี่ยเขาจะกลับมาอย่างแน่นอนในอนาคตนะ เพราะว่าคุณกับเขาเป็นคนรักคนสุดท้ายของกันและกัน นะคะ บางคนที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ เป็นความรักที่อึดอัด เป็นความรักที่มืดแปดด้าน เป็นความรักที่ จะไปต่อก็ทุกข์ จะหยุดก็ยังรักเขานะคะ อึดอัดมากเลยความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แต่มันก็ต้องจบกันไปพังกันไป นิ่งกันไปเงียบกันไปนะคะ แต่พลังงานของเขาในตอนนี้คือเขารักคุณ เขามองเห็นข้อเสียของเขาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ จะมาหยุดอยู่ที่คุณ นะคะ เดทนะคะ เห็นไหมเขาจะจบทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำร้ายหัวใจคุณเนี่ยเขาจะจบ เขาจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่อง toxic ที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณเนี่ยมันตายออกจากชีวิตของเขาไป เหมือนคล้ายๆกับว่า พลังงานเก่าๆของเขาได้ตายออกจากชีวิตของเขาไปแล้ว ตอนนี้เขาเป็นคนใหม่ นะคะ เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยเป็นคนใหม่ เป็นคนที่เติบโตตื่นรู้เพื่อที่จะเข้ามาเป็นคนรักคนสุดท้ายของคุณนะคะ บางคนถ้าที่ผ่านมาคนคนนี้เขาไม่เคยให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ ความรักครึ่งครึ่งกลางกลางความรักที่ไม่ชัดเจน ความรักที่ไม่มีความยุติธรรม ความรักที่ไม่เท่าเทียม คุณอาจจะเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับนะคะ นี่เขาจะเข้ามาให้ความยุติธรรมกับคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนก็ตาม เขาจะเข้ามาให้ความยุติธรรมกับคุณ นะคะ ในการกลับมาในชีวิตของคุณในครั้งนี้ คนคนนี้ก็อาจจะมาพูดมาคุยกับคุณถึงเรื่องการแต่งงานกับคุณอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ถึงขั้นจดทะเบียนสมรสกับคุณก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่า มีสีไม้เท้าอยู่ แล้วก็ Judgment ไพ่แห่งความยุติธรรมนะคะ แปดไม้เท้า บางคนความสัมพันธ์ในครั้งนี้คนของคุณอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมนะคะ บางคนคนรักของคนคนนี้เป็นคนทางไกลนะคะ บางคนก็เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นมาหมดเลย คนทางใกล้ คนทางไกล คนหมู่บ้านเดียวกันขึ้นมาหมดเลยนะคะ เพราะว่าแม่หมออ่านพลังงานรวมนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามา เดินหน้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ พลังงานของเขาในตอนนี้คือเขาอยากจะพูดคุยกับคุณมากในตอนนี้ เขาอยากจะมาเคลียร์ใจกับคุณใจจะขาดแล้วนะคะ ถ้าเขากลับมาในชีวิตของคุณในครั้งนี้ เขาจะมา ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีแต่ความราบรื่นพุ่งไปข้างหน้าลุดไปข้างหน้า ด้วยกัน เขาจะไม่ให้อุปสรรคและปัญหาต่างๆ เข้ามายุ่งมาเกี่ยวในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอย่างเด็ดขาดนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะจะมีแต่ความราบรื่น นะคะ เขาจะเข้ามาลุกคุณอย่างหนัก ในการกลับมาในชีวิตของคุณในครั้งนี้ เขาจะให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นแบบความรักความสัมพันธ์ที่แบบสบายใจนะคะ เขาก็จะไว้ใจคุณ คุณก็จะไว้ใจเขา ต่างคนต่างไว้ใจกันและกัน เพราะว่าคุณกับเขาอะ พลังงานเติบโตตื่นรู้นะคะ เขาก็จะไม่ทำร้ายหัวใจคุณอีกต่อไป คุณก็จะไม่ทำอะไรนอกลู่นอกทาง เพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่เป็นคนดี คุณรักใครรักจริงจริงจังจริงใจนะคะ เขาไว้ใจคุณ คุณก็ไว้ใจเขา จะเป็นความรักที่สบายอกสบายใจ ความรักที่ลั่นลาไปไหนไปกันไปด้วยกันนะคะ จะไม่ทิ้งกันต้องอยู่แบบอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะคะ จะเป็นความรักที่โอ้คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ในการกลับมาในชีวิตของกันและกันในครั้งนี้นะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไพ่ดีๆขึ้นมาเยอะมากเลยสำหรับนี้นะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ที่คุณกับเขาได้พบได้เจอกันนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เป็นเพราะว่า โชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกันและได้มารักกัน เพราะคุณกับเขาเป็นคนรักคนสุดท้ายของกันและกันนะคะ เมื่อถึงเวลาที่ใช่เวลาที่เหมาะสมเวลาที่คู่ควร คุณกับเขาจะได้วนเวียนมาบรรจบกันและจะได้มาเริ่มต้นความรักกันอีกครั้งหนึ่งหนึ่งถ้วยนะคะ การกลับมาในครั้งนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างจะดีหมดเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ จะมีแต่ความสุข มีแต่จะพากันเจริญรุ่งเรือง มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะจะมีกันและกัน และจะอยู่ข้างๆกันตลอดไปจนถึงแก่ถึงเฒ่าเป็นคนรักคนสุดท้ายของกันและกัน นะคะ บางคนถ้าคุณกับเขาบล็อกกันไปแล้ว ถ้าคุณบล็อกเขา คนคนนี้เขาอาจจะหาวิธีการที่จะส่องคุณจนได้นะคะ ถ้าคนคนนี้เขาบล็อกคุณ เขาจะปลดบล็อกและเขาจะส่องคุณ เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ ถ้าเขาติดต่อมาเขาจะติดต่อมาหาคุณอย่างไวนะคะ เหมือนไม้เท้าพุ่งมาบนท้องฟ้าเห็นไหม พุ่งมาอย่างไวนะคะ แอบส่องแอบมองคุณแล้วก็คิดว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีที่สุดแล้วที่เขาได้เคยพบเจอมานะคะ เขาตัดสินใจดีแล้วตอนนี้ เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณกลับมาเดินหน้าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อัศวินถือถ้วยมาแล้วการ take action นะคะ เห็นไหมดูม้าของเขาวิ่ง วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยนะ ถ้าคนคนนี้เขากลับมาเขาจะกลับมาหาคุณแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ ตอนนี้พลังงานของคุณกับเขาอาจจะนิ่งกันไปก่อนนะคะ ไม่ได้พูดได้คุยกัน แต่พอพลังงานของคนคนนี้เขาจะกลับมาและเขาจะกลับมาแบบ ปุบปับฉับพลันกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ เขาจะเข้ามาพร้อมถ้วยใบหนึ่ง ถ้วยนี่ก็คือความรักที่ดีที่สุดของเขาที่เขามีอยู่ในตอนนี้ จะมามอบให้กับคุณนะคะ จะมาง้อมาขอโอกาสคุณ บางคนความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คนของคุณอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ ดูพลังงานของเขา ในการกลับมาในครั้งนี้เขาพร้อมสู้นะคะ ไม่ว่าจะทางเดินที่เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณมาขอโอกาสคุณ จะมีอุปสรรคและปัญหา ไม่ว่าจะอุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตามเขาจะไม่กลัว เห็นไหมดูหน้าของเขาเห็นไหม ฉันจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เขาพร้อมสู้ เพราะว่าในใจของเขารู้แล้วว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เขารักมากที่สุด เขาจะกลับมาฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาต่างๆ เข้ามาง้อมาขอโอกาสคุณให้ได้นะคะ และในการกลับเข้ามาในชีวิตของคุณในครั้งนี้นะ เขาพร้อมที่จะมาปกป้องคุณนะคะ เขาจะมาดูแลใส่ใจคุณปกป้องคุณเหมือน ผู้หญิงข้าใครอย่าแตะ ผู้ชายข้าใครอย่าแตะ ใครอย่าเข้ามาใกล้นะ อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าคนคนนี้เขาจะกลับมา เขาจะกลับมาแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ เหมือนสายฟ้าฟาดลงมาเปรี้ยงๆมาถึงคุณเลยนะคะ ทั้งๆที่คุณกับเขานิ่งกันไปเงียบกันไปไม่ได้พูดได้คุยกันแล้วตอนนี้นะ ถ้าเขากลับมาเขาจะกลับมาแบบ เอาคุณตกอกตกใจเลยก็เป็นไปได้นะคะ โอ้ราชินีถือถ้วย โอ้กลับมาอย่างแน่นอน เพราะว่าคนคนนี้เข้ามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ ดีเลิศ คุณเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน คุณเป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือน เขารักคุณ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่คอยดูแลเอาใจใส่เขาอย่างดีที่ผ่านมานะ ที่คุณกับเขายังไม่มีปัญหาประเด็นกันนะคะ คุณคอยดูแลเอาใจใส่เขา จึงทำให้เขามองเห็นคุณค่าในตัวของคุณนะคะ รู้แล้วว่าที่ผ่านมา ใครที่ดีกับเขา ใครที่รักเขามากที่สุด ใครที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ เขารู้หมดแล้ว รู้ว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงผู้ชายที่ ดีที่สุด แล้วก็มีหัวใจที่อันบริสุทธิ์ใจให้กับเขา คุณนี่แหละคือคนเดียวที่จะเข้ามาเป็นแฟนเขา ที่จะเข้ามาเป็นภรรยา เป็นแม่ของลูกเขา ที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิต คุณนี่แหละคือผู้ชายที่จะมาเป็นสามีเขา เป็นพ่อของลูกเขาที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิต เขารักคุณ เขาจะกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณนี้ได้ เพราะว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะมาเป็นคนรักคนสุดท้ายของเขา ที่อยู่เคียงข้างเขาไปจนถึงแก่ถึงเฒ่า อาทีนี้เรามาดูข้อความกันนะ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าเขาอยากจะบอกความในใจส่งข้อความมาถึงคุณในตอนนี้เวลานี้เลยนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าอย่างไรนะคะ เราอยากทักทายอยากพูดคุยกับเธอ คนคนนี้เขาอยากจะพูดคุยกับคุณมากเลยนะคะ เรายังติดตามดูเธอตลอดว่าตอนนี้เธอเป็นอย่างไรบ้างนี่ เห็นไหมคนคนนี้ในการนิ่งเงียบของเขาอ่ะ เขายังติดตามดูเฝ้ามองดูคุณตลอดนะ เขาดูว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ คุณสบายดีไหม คุณไปเริ่มต้นกับใครอื่นหรือยัง คนคนนี้เขาดูคุณตลอดนะคะ เพราะว่าเขารักคุณ เราไม่ดีพอสำหรับเธอ คนคนนี้บางครั้งเขาก็คิดว่าเขาไม่ดีพอสำหรับคุณ เพราะว่าเขาอะทำร้ายหัวใจคุณ เพราะว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีนะคะ จึงทำให้เขาคิดแบบนี้นะคะ แต่เขาจะไม่ยอม จะไม่ยอมสูญเสียคุณไปนี่ แต่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเขาเอง จะเข้ามาเป็นคนรักที่ดีของคุณ ติดมาสองใบ เราไม่ได้มีคนอื่นนะ เรามีแค่เธอคนเดียว โอ้ ตอนนี้พลังงานของเขาอยากจะบอกอยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณว่า ในตอนนี้เขาไม่ได้มีใครนะ ไม่ได้มีคนอื่นเลย เขามีแค่คุณคนเดียวอยู่ในหัวใจของเขา นะคะ ไม่มีเรื่องบังเอิญสำหรับเส้นทางรักของเรา นี่คนคนนี้เขาคิดว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณกับเขาได้พบได้เจอกัน เพราะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน เป็นคนรักคนสุดท้ายของกันและกัน นะคะ เราอยากอยู่เคียงข้างเธอตลอดไป คนคนนี้เขาอยากจะบอกความในใจถึงคุณว่าเขาอะอยากจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป นะคะ เราอยากเข้านอนพร้อมเธอทุกคืน โอ้ คนคนนี้เขาอยากจะกลับเข้ามา เข้านอนพร้อมกับคุณทุกคืนนะคะ เราคิดถึงเธอทุกลมหายใจ คนคนนี้เขาอยากจะบอก อยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณว่าในตอนนี้เขาอะคิดถึงคุณทุกลมหายใจเข้าออกของเขา นะคะ เปิดโอกาสให้เราเข้าหาเธอบ้าง นะคะ บางคนคุณมีกำแพงต่อเขานะ และคนคนนี้เขาอยากจะบอกความในใจถึงคุณว่า ขอให้คุณเปิดโอกาสให้เขาเข้าหาคุณบ้างนะ อย่ามีกำแพงต่อเขาเลย เพราะว่าตอนนี้เขารู้หัวใจของเขาแล้วว่าเขารักคุณ นะคะ ที่เรานิ่งเราโฟกัสที่ตัวเอง อยากกลับมาเป็นคนรักที่ดีของเธอ ตอนนี้ที่เขานิ่งเพราะว่าเขาอะโฟกัสที่ตัวของเขาเองนะคะ เขาอยากกลับมาเป็นคนดีของคุณนะคะ ได้โปรดอย่าปล่อยมือฉันไปไหน คนคนนี้เขาอยากจะบอก อยากจะสื่อสารความในใจผ่านไพ่มาถึงคุณว่า ขอคุณได้โปรดอย่าปล่อยมือเข้าไปไหน เขายังไม่พร้อมที่จะสูญเสียคุณไป ได้โปรดกลับมาหาเขานะ ได้โปรดกลับมาจับมือเขา ถ้าเขากลับมาจับมือคุณได้ในครั้งนี้เขาจะไม่ยอมปล่อยมือคุณไปไหนนะคะ เธอคือหนึ่งเดียวในใจเรา เขาอยากจะฝากความในใจผ่านไพ่มาถึงคุณว่า คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่อยู่ในใจของเขาเพียงหนึ่งเดียว เขารักคุณรักคุณมากที่สุดในตอนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ